น้องๆเคยเรียนวาดเขียนใช่ไหมครับเวลาเรียนวาดเขียนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือเรื่องของสีใช่ไหมครับเรารู้ว่าสีหลักเลยแม่สีเนี่ยมีอยู่สามสีนั่นก็คือสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำสีเหล่านี้มาผสมนะครับมาผสมกันก็จะออกเป็นสีต่างๆแต่วันนี้ไอน์สไตน์นะครับมีวิธีการผสมสีอีกแบบหนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องใช้สีเหล่านั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมก็มีตัวอย่างแบบของวงอย่างนี้นะครับวงนอกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือระบายเป็นสีน้ำเงินนะครับคราวนี้วงนอกอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ แต่เวลาน้องๆระบายนี่ระบายให้เต็มวงนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งวงด้านในก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะออกมาคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็คือ วงสีน้ำเงินนะครับสีแดงสีเหลืองน้ำเงินแล้วก็เหลืองแล้วก็สุดท้ายก็เป็นแดงนะครับทำอย่างนี้นะครับสองแผ่น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังแล้วเราก็ตัดมาติดกาวไว้บนแผ่นกระดาษแข็งอย่างนี้นะครับตรงกลางนี้เราก็จะเจาะรูห่างกันประมาณสักหนึ่งเซนครึ่งหลังจากนั้นก็ร้อยเชือกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ดึงอย่างนี้ครับยืดหยุ่นยืดหยุ่นอย่างนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าสังเกตจากสี ด้านบนนะครับการผสมสีจากแม่สีสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยจะเห็นว่า แถบด้านนอกนะครับสีออกเป็นมันสีอะไรครับสีม่วงนั่นเองนะครับขณะที่แถบตรงกลางนี้นะครับสีแดงแล้วก็เหลืองเนี่ยจะออกมาผสมออกมาเป็นสีส้มนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยวงข้างใน นะครับวงเล็กสุดเนี่ย สีน้ำเงินกับสีเหลืองก็ผสมกันออกมาเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ นะครับอีกอันหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะเขียนวงกลมอย่างนี้นะครับแล้วก็มีแผ่นซีดีนะครับมาทาบแต่ว่าเวลาเขียนสีนะครับก็คือแบ่งครึ่งแล้วก็ตรงด้านสีขาวเนี่ยก็มีเส้นประอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราทาเป็นสีดำครึ่งเลยครึ่งวงเลยนะครับถ้าผมใช้เหรียญเล็กๆนี่นะครับเสียบไว้อยู่ตรงกลางของแผ่นซีดีแล้วก็ใช้เป็นที่หมุนนะครับ ดูให้ดีนะครับเวลาหมุน เห็นนะครับก็จะเห็นว่าเส้นประที่เราขีดเป็นเส้นสีดำนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็จะเห็นต่อเนื่องกันเป็นชั้นของวงกลมต่างๆนะครับในขณะที่สีขาวสีดำนี่เราก็จะเห็นเป็นสีที่สลับกันนะครับเป็นรูปของสามเหลี่ยมอันนี้ก็เป็นเรื่องความมหัศจรรย์ของภาพที่เราเห็นนะครับเป็นภาพลวงตาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้จากชีวิตประจำวันของเราและเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั่วไปนี่เองนะครับ การผสมสีที่เรามองเห็นจากการทดลองทั้งสองแบบนี้นะครับเป็นการผสมสีชั่วคราวจากการมองเห็นของเราเองด้วยความเร็วของวงล้อแม่สีที่หมุนจากการบิดและคลายตัวของเชือกกลับไปมาและการหมุนของแผ่นซีดีทำให้การแปลผลของสมองต่างไปจากความจริง แบบแรกนะครับเราจึงเห็นเป็นสีที่เกิดจากการผสมของแม่สีแต่ละคู่นั้นแทนครับส่วนแบบที่สองนั้นจะเห็นสีต่างๆกันไปขึ้นกับความเร็วของแผ่นซีดีครับเมื่อไรที่วงล้อและแผ่นซีดีหยุดนิ่งภาพลวงตาที่เกิดขึ้นก็จะหายไปครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็จะมีภาพลวงตาที่มีรูปทรงหรือว่าสีสันที่แตกต่างกันไปน้องๆก็ลองไปสังเกตดูสิครับ